มาดูที่หัวข้อแรกวันนี้นะครับ ทักทายกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เกินไป นะฮะ เตรียมไว้แล้วนะครับกลัวลืม ก็วันนี้มี2หัวข้อ คือเรื่องของ การแก้เบรกแตกกับ เริ่มไดเอทรอบที่100พอดีนึกถึงประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าหลายคนผมว่าน่าจะเจอนะครับบางทีก็มีโพสต์มาเรื่อยๆนะครับว่าหลุดเป็นยังไงบ้างเสร็จแล้ว ท้อบ้าง หลุดไดเอทหลุด fast อะไรต่างๆกินเยอะเสร็จแล้วท้อไม่มีกำลังใจทำยังไงผมก็เลยนึกเป็นประเด็นที่อยากจะสื่อสารไว้2เรื่องนะครับอันแรกคือ แก้เบรกแตก นะครับ คำว่าเบรกแตกเนี่ยอาจจะนิยามได้หลายอย่างเนาะแต่ในที่นี้ก็คือ จะบอกอาจจะหมายถึง เราหลุดไดเอท จากเดิมที่เราอาจจะตามโปรแกรมแบบนี้มาเรื่อยๆอาจจะกิน low carb ทำ IF สม่ำเสมอหรือว่ากิน clean ต่อกันแต่พอเจอมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราหลุด ทำ fast ได้ไม่ตามเป้านะครับจาก16ก็อาจจะเหลือ12หรือไม่ได้กินเลยกินยันนอนเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนะครับหรือกิน clean หลุดได้กินของทอดบ้างกินของหวานอะไรต่างๆก็ไหลนะครับคนที่สายคีโตหรือว่าคนที่แบบว่ากิน carb น้อยๆพอมาเจอ เหตุการณ์ช่วงนี้ บ้านเราฤดูร้อนเป็นฤดูแห่งผลไม้มาแล้วครับเดี๋ยวช่วงนี้ผลไม้ต่างๆนานาอร่อยๆเจอทุเรียนเข้าไปหลุดไหลยาวไปอันนี้ครับ ขนาดปีนี้ไม่มีวันไหลเนี่ยเราก็ยังไหลกับเขาได้ นะครับหลุดไหลไปเรื่อยๆทำยังไงดีอ๋อนี่แหละมันก็เลยมีวิธีว่า เราก็ควรจะต้องมา หยุดวงจร นะครับแก้เบรกแตกยังไงคล้ายๆกับเมื่อก่อนจะมีโฆษณา สินค้า ใครเคยได้ยินไหมครับ Safe-T-Cut ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันพอเรารู้แล้วว่าเราเบรกแตกเราก็ต้องมี ไอตัว Safe-T-Cut เนี่ยเหมือนเป็น timer ตัวเบรกให้เรารู้แล้วเฮ้ยเหมือนมีสติกลับมาเสร็จแล้วเราทำยังไง ไอการที่เรารู้ว่าเราหลุด แสดงว่าเรามีสติพอมีสติปุ๊บ เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปต่อได้ เพราะว่าถ้า เพื่อนๆนะครับนึกถึงว่าเฮ้ยเราหลุดแล้วเนี่ยแสดงว่าเริ่มมีสติแล้ว แต่ตอนไม่มีสติคือก็กินไหลไปไอ้ช่วงไหลแหละคือไม่มีสติแต่พอเมื่อไหร่ หยุดปุ๊บหรือว่ามีความคิดเฮ้ยกูกินไหลไปแล้ว กูเยอะเกินไปละ เฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างละอันนี้แสดงว่าสติเริ่มกลับมาไอ้ตัวนี้แหละครับที่เราจะมาใส่เหมือน อาจจะเป็น กิจกรรมเป็น intervention อะไรบางอย่างโปรแกรมบางอย่างที่ช่วยตรงนี้ได้นะครับผมก็วันนี้เสนอวิธีการแก้เบรกแตก นะครับ แก้ไหลทำยังไง อันดับแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆทำก็คือ ต้องหยุดทันทีครับ พอเรารู้เรามีสติปุ๊บต้องหยุดวงจร หยุดพฤติกรรมเดิม ยังไงอ่ะ เฮ้ย กินแบบนี้มามันจะ เหมือนเหล้าหรือเปล่า กินต่อมาเรื่อยๆช่วงเนี้ยเขาประกาศห้ามขายพอหยุดกินปุ๊บมันจะลงแดงไหมอ้าวนี่ ใช้คำว่าลงแดงจริงคือคำว่าเหล้าเนี่ยไอ้ลงแดงนี่จะใช้กับพวก เป็นพวกโอปิออยด์เป็นเฮโรอีนนะครับเหล้าเนี่ยแต่เราก็คุ้นชินกันว่าคำลงแดงก็คือเป็นอาการถอนเนาะถอนเหล้า แล้วก็อาจจะมีอาเจียนเป็นเลือดคนก็คิดว่าเฮ้ยเนี่ย ลงแดง แต่ที่เลือดออกเนี่ยอาจจะมีการ bleeding มีเลือดออกในช่องท้องนะครับเพราะว่าคนที่ติดเหล้าเนี่ยอาจจะกินสารอาหารไม่ครบกินข้าวน้อยมีแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็จะมีพอถึงช่วงหนึ่งก็จะมีอาเจียนออกมาเป็นเลือดคนก็คิดว่าเฮ้ยนี่เป็นอาการของการลงแดงนี่ นะครับอาการขาดสุราจริง ก็เป็นส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ 100% นะครับ เนี่ยก็คือควรหยุดวงจรทันที ถ้ารู้ว่าเฮ้ยเราควรเริ่มแล้ว นะครับ โอ้ยขอบคุณเห็นแวบๆมีอาจารย์แป๋วนะครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ควรหยุดทันทีครับ หยุดวงจร ไม่ต้องกลัวไม่มีใครตายเพราะไม่ได้กิน ทุเรียนไม่มีใครตายเพราะไม่ได้กินหมูกระทะ ไม่ได้กินผลไม้ไม่ตายไม่ได้กินชามุกเฮ้ยยังอยู่ได้นะ แค่อาจจะมีอาการแบบ ผิดปกติบางอย่างเช่นคือมันอาจจะหิวจะอยากกินน้ำตาลต่อเนื่องหลายวันนะครับหักดิบมีแน่นอน วิธีแก้ทำยังไง จิบน้ำเยอะๆกินน้ำเกลือนะครับหรือกิน ACV ช่วย หยุดวงจรได้ครับอาการเราเนี่ยมันจะไม่ได้มีมายาวเป็นอาทิตย์ เรารู้อยู่แล้วเราเคยไดเอทมาก่อน ตอนที่เราเริ่มต้นทำ IF เป็นยังไง มี side effect มีอะไรต่างๆมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นสัปดาห์ครับผมว่าประมาณสัก3อาทิตย์ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับที่มันจะเกิดขึ้น วงจรเนี่ยขอให้หยุดทันที ดูเหมือนจะยากแต่เรา ดูเหมือนเฮ้ยมันจะทำได้เหรอ ทำได้จริงหรือเปล่า หยุดทันทีอะ ย้อนกลับไปครับเพื่อนๆไอตอนที่เราเริ่มไดเอทอะทำยังไงอะ ตอนนั้นทำยังไงอะ เราไม่ได้ทำสิ่งใหม่นะครับ เรากลับไปทำสิ่งเดิมๆสิ่งที่เราเคยทำได้ไม่ได้เป็นการเริ่มใหม่จากศูนย์เพียงแค่ว่าไปเริ่มจากสิ่งที่เราเคยทำตอนนั้นเราทำยังไงนะครับแต่อยากบอกเลยว่าต้องหยุดวงจรก็คือหักดิบ ไม่ทำพฤติกรรมเหมือนเดิม หรือจะลองใช้เทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำ เอาเลยกดผิดเอาเห็นสภาพห้องนอนเราเลยเอา เฮ้ย นี่โอ้โห กดผิด นะฮะ เราเคยทำได้นะครับ หยุดวงจรทันที แล้วอาจจะใช้เทคนิคส่วนตัวนะครับของผมที่ผมใช้บ่อยๆเวลาจะหลุดนะครับผมก็จะเข่งเป๊ะๆเลยสัก3วัน 3วันอย่างเช่น เฮ้ย จากเดิมที่เราหลุดกินมาต่อเนื่องเป็นสัปดาห์เป็นเดือนอะไรต่างๆนะครับอาจจะมีปาร์ตี้มีอะไรต่างๆมีงานมี นะครับ เราทำยังไงอ่ะ3 วันขอเข่งๆครับตัดวงจร ถ้าเป็นผมที่ผมจะชอบใช้นะครับเทคนิคส่วนตัวแล้วก็เอาไว้สอนลูกเทรนก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมให้ปรับโปรแกรมด้วยการทำคล้ายๆคีโต แต่เป็นคีโตแบบไม่ได้เคร่งคีโตนี่จะต้องแบบ strict เรื่อง carb มาก strict เรื่องเครื่องปรุงอะไรต่างๆของผมคือไอ้3 วันเนี่ยหยุดวงจรถ้าแบบกินเตลิดเปิดเปิงนะครับ กินโปรตีน นะครับ เน้นโปรตีนกับผัก ไม่กินผลไม้ปรุงปกติได้นะครับไม่กินข้าวไม่กินน้ำตาลไม่กินขนม แต่กินผัก กับ เนื้อสัตว์กินไข่ได้ สัก3 วันครับ ตัดวงจรแบบเดิมเพราะเชื่อว่าไอ้วงจรอาจจะกินขนมกินน้ำหวานกินอะไรต่างๆแอลกอฮอล์ ทำสัก3 วันนะครับตัดวงจรตรงนี้ เสร็จปุ๊บคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ทำแบบคล้ายๆคีโตเทียมที่ผมบอกนะครับ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือไอ้ที่มันค้าง ไอ้น้ำที่มันค้างตามสัดส่วนของร่างกายของเสียต่างๆมันจะออกไปครับ น้ำหนักมันจะลงไปส่วนหนึ่ง ถ้าใครไม่เชื่อมีคนทำได้นะครับมีหนึ่งในนั้นก็อยู่ในนี้ก็ ลองบอกเพื่อนๆนะครับ พิมพ์บอกเลยว่าได้ผลไหมที่ผมบอกว่าให้ตัดวงจรนะครับ3 วันเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วพอเห็นผล ใจมันมาครับน้ำหนักมันจะลงสัก 2-3 โลอะไรต่างๆในช่วงที่เราตัดคาร์บ เราตัดเข่ง แล้วเราก็ไปต่อได้ แต่ ถ้าเราไม่ตัดวงจรถ้าเราค่อยๆเหมือนนะเฮ้ย ค่อยๆลดปริมาณลงไม่ได้เหรอ ไม่ตัดวงจรไปเดียวเป็นศูนย์ก็ต้องดูว่าเราไหวไหมอ่ะ จากเดิมที่คุณกินอะไรมาแล้วคุณกินลดลงอ่ะคุณคุมได้ไหมอ่ะ คุณจะกลับไปกินเหมือนเดิมไหม ถ้าทำได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าทำไม่ได้แนะนำ เข่งก่อน พอเข่งเสร็จปุ๊บได้ผลแล้วค่อยปรับครับกลับมาสู่แทร็กกลับมาสู่โปรแกรมไดเอทของเราปกติ นะครับ ตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่ม
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
เอามีตัวนะครับมีแมสคอตนะครับภาษาล็อกห้องแล้วเอากุญแจมาอยู่นะครับนะครับ หลบๆอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ เนี่ยฮะ3 วันอย่าลืมเนาะ เอามาทบทวนก่อนนะครับแก้เบรกแตกทำยังไงอันแรกคือหักดิบทันทีนะครับไม่มีใครตายเพราะไดเอท นะครับไม่มีใครตายเพราะกลับมา IF ไม่มีใครตายเพราะเคร่งนะครับ เสร็จแล้วพอหักดิบเสร็จหักดิบคือเปลี่ยน พฤติกรรมเดิมนะครับไม่ทำจากจะหลุดกินแอลกอฮอล์จากจะหลุดปาร์ตี้หลุด fast หลุดอะไรต่างๆกลับมาครับเข้า track ปกติ ตัด carb ต่อไปคืออาจจะลองตัด carb ครับเทคนิคที่ได้ผล นะครับ เสร็จแล้ว เราค่อยกลับมาสู่โปรแกรมไดเอท ของเราต่อไปนะครับถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ และสูตรตัดคาร์บเนี่ยผมเอาไว้ใช้ตอน ผมใช้ตอนที่แบบทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับบางทีอาจจะมีหลุดดื่มมีปาร์ตี้อะไรต่างๆว่ารู้สึกแบบไม่โอเคผมก็จะตัดวงจรนะครับหรือ มันเหมาะสำหรับช่วงที่แบบว่าพอ maintenance ไปแล้วน้ำหนักที่เหมือนนิ่งมันค้างมันตันก็สามารถใช้สูตรตัดคาร์บนะครับเสร็จแล้วเพื่อตัดวงจรเพื่อเอาของเสียออกแล้วเราก็ ปรับโปรแกรม ของเราได้ต่อนะครับ โอเคอันแรกนะครับ แก้เบรกแตกคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพเนาะ นะครับขอบคุณตอนนี้สัก50คนแล้วโอ้ยขอบคุณมากนะครับโอ้เห็นแวบๆมี นะครับ เท่าแก่เนี้ยนะครับสะพานปลาละนองมาทักทายนะครับขอบคุณ นะครับต้องเรียกมะหรือเปล่าครับเนี่ยช่วงนี้นะครับ ขออภัยถ้าเรียกผิดนะครับ เดี๋ยวผมค่อยตอบนะครับตัดคาร์บนี้คือ ก็งดแป้งน้ำตาลงดข้าวนะครับงดผลไม้แต่กินผักได้ผักที่แนะนำคืออาจจะเป็นพวกผักใบเขียวนะครับแตงกวาก็ได้เพราะว่าแตงกวานะครับน้อยแต่พวก อะไรอะที่เป็นหัวนะครับแครอทอะไรต่างๆ เอาง่ายๆคล้ายๆคีโตแต่เราไม่ได้เคร่งเครื่องปรุงมากกินผักกินอะไรได้ต่างๆนะครับกินบุกได้อะกินเส้นบุกได้กินอะไรต่างๆตัด3 วันเท่านั้นแล้วมันจะเห็นผลพอเห็นผลปุ๊บชั่งน้ำหนักเทียบกันนะครับใจมันมาแล้วเราค่อยไปต่อ ไม่งั้น พอเรานอยๆมานะครับตอนที่เคร่งหลุดไปใจก็ไม่ดีกูจะทำต่อถ้าทำแบบเดิมก็ไม่เห็นผลเห็นผลช้าตัดวงจร3 วัน ได้ เห็นผลแน่นอนครับ ส้มตำด้วยนะครับเนี่ยของอย่าลืมเกือบลืมนะครับดีพอดี มี นะครับลูกเทนน่ารักทักมาว่าไม่ส้มตำด้วยใช่ครับอย่าลืมส้มตำก็งดไปก่อน3 วันนะครับกินไก่ไปก่อน กินไก่กินหมูย่างไปก่อนนะครับกับผักใบเขียวอะไรต่างๆนะครับ เนาะแก้เบรกแตกไปอันแรกอันที่2ขอน้ำหน่อยเติมน้ำก่อน
อือฮึ ได้
อันที่2ก็คือไดเอทรอบที่100มาต่อกัน ไดเอทรอบที่100ทำไง ถ้าคุณยังสนใจว่าเฮ้ยมันรอบที่100แล้วรอบที่พันรอบที่หมื่นอะไรต่างๆแสดงว่า คุณยังสนใจไดเอทอยู่ยังอยากอยู่ ยังมีความอยาก ที่จะลดความอ้วนอยู่ เนี่ยนะครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นไม่ใช่ว่าบางที หลายคน ไม่สนใจเลยพอหลุดปุ๊บก็หลุดยาวไปชีวิตนี้ช่างแม่งกูก็ happy กับเนี่ยอย่ามายุ่งกับความอ้วนของกู นะครับน้ำหนักอยู่ที่ตัวเราไม่อยู่ที่ตัวเขา เรา happy อยู่ นะครับต้องถามว่าจริงๆ happy ย้อนกลับไปอันแรกครับที่ diet จริงเรา happy กับร่างนี้ไหม เมื่อก่อนผมนะครับดูสาวๆมีหลายคนแล้วที่ผมเห็นเมื่อสมัยก่อนรวมถึงแม่ผมคนนึงเนี่ยมีพาดพิงแม่แม่บอก แม่ผม น้ำหนักประมาณ80นะครับ แม่ก็เล่าว่าสมัยสาวๆนี่40กว่านึกภาพไม่ออกครับจนไปดูรูปเฮ้ยใช่ เสร็จแล้วตอนนี้เราพึงพอใจตรงนี้ไหม ถ้าไม่มีโรคก็โอเคนะครับถ้ามีโรคประจำตัว ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ก็โอเคแต่ถ้าเริ่มมีโรคประจำตัวเดินเหินไม่สบายใส่เสื้อผ้าไม่ดีอยากจะลดแต่ลดไม่ถูก นะครับก็อยากลดก็ใช้สูตรเดิมกินยากินกาแฟลดความอ้วนไปอดอาหารไปไม่ happy นะครับ
ค่ะ ถ้าสุดท้ายเดี๋ยวลูกทำนะ
สุดท้ายก็ยอมชีวิตนี้ฉันคงลดความอ้วนไม่ได้หรอก จริงเหรอ อย่างน้อยครับสมาชิกตอนนี้มีแสนกว่าคน มีคนที่ทำได้สำเร็จเยอะนะครับ มีเพื่อนๆที่มาโชว์กันเป็นประจำทุกวันเนี่ยหมุนเวียนกันไปเราผมก็พยายามคัดเลือกดูนะครับที่เพื่อนๆที่สามารถ ที่แชร์เนาะว่าประสบการณ์เราทำยังไงได้บ้างนะครับ แล้ว อย่างน้อยครับแอดมิน2คน หมอฟ้าผมเริ่มที่100กว่าโลเหมือนกันตอนนี้เป็นไงอะสภาพจากปลาวาฬของผมตอนนี้เป็นปลานีโม่ได้หรือยัง ก็ทำได้ครับ ถ้าเราคิดว่าเราอยากถ้าเรายังสนใจอยากจะไดเอทอยู่จะรอบที่100รอบที่พันไม่ต้องแคร์ครับ แค่ให้รู้ว่าเราอยากเริ่มใหม่ เรายังสนใจอยู่เราไม่ได้แบบใช้เขาเรียกว่าถ้าเป็นศัพท์จิตวิทยาหน่อยก็คือไม่ได้ใช้ defense mechanism แบบว่าปฏิเสธไปเลยช่างแม่งชีวิตนี้กูเนี่ย โอเคกับการอ้วนละ อย่ามายุ่ง กูจะตายไปแบบนี้ขอให้ได้กินอร่อยอร่อย เอาแบบนี้จริงเหรอ ดูจริงๆยังมีแวบๆว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้อยากอยู่ในร่างนี้เราอยู่ในร่างเหมือนเดิมเมื่อมาก่อนนะครับ ผมว่าทุกคนมีประสบการณ์ถ้าไม่ได้แบบเป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะครับมีหลายคนที่ผมได้ดูแลคือผอมมาก่อนแหละเสร็จแล้วก็อาจจะมีเหตุผลมีอะไรบางอย่างนะครับกิจกรรมเราไม่เหมือนเดิมเนาะสมัยสาวๆสมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราอาจจะทำงานทำอะไรต่างๆได้เยอะพอประเดี๋ยว มีหล่นคำเมือง นะครับ พอเรากลับมา พออายุมากขึ้นกิจกรรม งานไม่เหมือนเดิม ทำให้เราเบิร์นน้อยลงมันก็เลยอ้วนให้กินเหมือนเดิมนะครับ อยากให้ทำตารางเมนูอาหารใช่เดี๋ยวคำถามก็ทีเดียวเนาะเดี๋ยวผมขอ ต่อนี้ให้จบก่อนแล้วกันไดเอทรอบที่100นะครับ เขียนเอาไว้เตรียมเอาไว้ นะครับ เดี๋ยวรอบหน้านี้ตอนแรกว่าจะเอาโน้ตบุ๊กมาผม จะทำเหมือนผมสอนมีสไลด์มีอะไรต่างๆเดี๋ยวผม นะครับ จะได้ไม่ลืม นะครับจะไดเอทรอบที่100กลับมาตรงนี้ แสดงว่าเรายังตั้งใจอยู่นะครับผมก็ขอปรบมือถ้าใครยังสนใจอยู่ว่าจะรอบที่100รอบที่พันรอบที่หมื่นอะไรต่างๆแสดงว่าเรายังโอเคอยากไปต่อนะครับไม่งั้น ถ้าไม่สนว่ารอบเท่าไหร่ กลับไปอ้วนเหมือนเดิมก็โอเค นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับจะไดเอทรอบที่100ต่างๆคือทำให้เราได้เข้าใจธรรมชาติ ของการไดเอทครับว่าอันดับแรกมันไม่ง่าย ไม่ใช่ทุกคน ที่จะทำสำเร็จในการไดเอท มีน้อยคนที่ครั้งแรกสำเร็จ มีคนล้มเหลวกับการไดเอทนับไม่ถ้วนไม่ใช่เราคนแรก ลองไปดูครับเพื่อนรอบข้าง ที่แข่งการลดน้ำหนัก ที่เคยเข้าคอร์สด้วยกัน ที่เคยไปยิมด้วยกัน เขาเป็นแบบเราไหมอ่ะ เขาพลาดไหมเขาล้มไหมเขาท้อเขาถอยไหม ไม่ใช่เราคนเดียวครับมีหลายคนที่เข้าสู่วงจรไดเอทเนี่ยก็คือที่เข้าโหมดโปรแกรมไดเอทเนี่ยทุกคนเคยมีประสบการณ์ครับไม่ใช่เราคนเดียวเนาะ เสร็จแล้วให้เข้าใจครับเป็นธรรมชาติมันไม่ง่าย เหมือนผมเคยย้ำหลายทีเราท้อได้ ถอยได้หยุดได้ แต่อย่าเลิกครับ อาจจะหยุดพักไปนิ่งๆไปสักครึ่งปีก็ได้สักเดือน แต่น้อยให้รู้ว่าเฮ้ยฉันอยากทำอยู่นะแต่ตอนนี้ใจมันยังไม่พร้อมมันยังเหนื่อยมันยังกลัวอะไรต่างๆบางทีไอ้การที่เราไม่เริ่มไดเอทมันเกิดจากความกลัว บางสิ่งบางอย่างนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าผมจะพูดถึงจะลงรายละเอียดว่าเฮ้ยเรา คน ที่ไม่อยากจะไดเอทมันมีความกลัวบางอย่างนะมันกลัวอะไรนะครับ บางทีเราอาจจะหยุดพักไปก่อนเหมือนกับคนเหนื่อยอ่ะเหนื่อยก็ต้องพักเนาะ พักรอเวลาครับแต่อย่างน้อยมันมีเชื้อไฟ ไว้แล้วว่าคุณยังอยากจะไดเอทอยู่คุณยังสนใจไดเอทว่ารอบที่เท่าไหร่บ้างในชีวิตนี้ เสร็จแล้วรอเวลาเพื่อพร้อมสู้ใหม่ เข้ามาส่องมาแวะดูในเพจหรือมาส่องดูคอนเทนต์ในเพจของผมของหมอฟ้านะครับที่จะมี ข้อมูลต่างๆมีอย่างเพจเราผมก็จะแนวให้กำลังใจด้วยนะครับแซวอะไรขำๆ เพื่อให้เห็นว่า ลดความอ้วนเราก็ไม่ได้เคร่งมากนะครับปรับได้ได้ผลอยู่ นะครับ โอเคไหมครับ รอบที่100รอบที่พันรอบที่หมื่น แสดงว่าเรายังสนใจอยู่ ไปต่อได้แน่ครับ หรือตอนไปต่อตอนนี้ไม่ได้ก็พักไปก่อน เดี๋ยวค่อยเพิ่ม หรือว่ากลับมาย้อนกลับไปดูปุ๊บเฮ้ย มัน100จริงหรือเปล่าวะเราจะเลิกจริงหรือเปล่ากลับไปดูเหมือนวันแรก เหมือนถ้าจะตอบก็คือเหมือนอันเมื่อกี้เลยอะ ไอหยุดวงจรตัดไม่ใช่ไอตอนหักดิบไอตอนเราเริ่มโปรแกรมไดเอททำยังไงอันนี้ก็เหมือนกันครับจะเริ่มต้นย้อนกลับไปไม่ได้ทำสิ่งใหม่ในชีวิต คนที่ไดเอทรอบที่100แสดงว่าเราเคยทำไดเอทรอบที่1ที่2ที่3มาก่อนเราเริ่มยังไงอะ กลับไปนึกย้อนไปถึงตอนนั้นได้ปะ นะครับ พอเริ่มเสร็จแล้วปุ๊บก็มาดูครับ แล้วตอนมันพลาดอ่ะพลาดเพราะอะไร เรียนรู้จากประสบการณ์การพลาดไดเอทรอบที่ผ่านมาครั้งล่าสุดก็ได้ เฮ้ยมันพลาดเพราะอะไรวะ แล้วค่อยมาปรับ เสร็จแล้วย้อนกลับไปอันนึงก็ได้ว่า อันต่อไปก็ตั้งเป้าหมายชัดด้วยรอบนี้ ไม่ต้องกลัวเฮ้ยไม่อยากบางคนนะครับผมเจอไม่อยากสัญญาว่าจะลดความอ้วนเป็นครั้งสุดท้ายไม่อยากบอกไว้ลดความอ้วนทำไม่ได้ ถ้าความคิดอย่างนี้นะครับเป็นความคิดของคนแพ้ ยังไม่เริ่มต้นก็ยอมแล้วอ่ะ เฮ้ย เราทำได้ดิที่ผ่านมาเราทำได้เพียงแค่ว่ามันอาจจะ มันไปไม่สุดเฉยๆที่ผ่านมา เราไม่ได้แบบว่า จากศูนย์แล้วก็ไปติดลบจากศูนย์ยังมี1 2 3 4นะครับผลงานผลลัพธ์อะไรต่างๆที่ผ่านมาผมว่าคุณไดเอทเนี่ยมันก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีอยู่แต่เพียงว่าเราอย่าพอเราท้อเราถอยเราไม่ได้สนใจเราลืม เหมือนคณิตเหมือนโพสต์หนึ่งที่ผมเคยเขียนนะ2 ลบ 1เท่ากับ0จริง2 ลบ 1คณิตศาสตร์เท่ากับ1แต่0เป็นไงเป็นความรู้สึก ไอ้ที่ผ่านมามันหายไปหมดอ่ะแต่จริง มันเป็นความรู้สึกที่มันหายไป ลองเริ่มต้นครับ ไม่ต้องกลัวเฮ้ย กลัวทำไม่ได้กลัวอะไร เดี๋ยวก็กลับไปแพ้อยู่อันนี้ก็แสดงว่าเป็นความคิดของคน ที่แพ้ ก็ช่างแม่งครับที่ผ่านมา โอ้ยตอนวันนี้มีหลุดมีแม่งอะไรขออภัยนะครับมีเด็กน้อยมาอยู่ด้วย เนาะ ก็สรุปนะครับไดเอทรอบที่100คือ ทำให้เราได้เข้าใจธรรมชาติครับมันไม่ง่าย ไดเอทมันผมว่ามีน้อยคนนะครับที่จะลงมือลดความอ้วนแล้วสำเร็จภายในครั้งแรกครั้งเดียว หลายคนต้องเจอประสบการณ์นะครับที่เห็นเป็นธรรมชาติ ว่าไดเอทมันต้องใช้เวลาไม่ง่าย นะครับท้อได้ถอยได้หยุดได้ หยุดได้หยุดนานๆได้แต่อย่าเลิก ถ้าเรายังสนใจว่าไดเอทรอบที่เท่าไหร่แสดงว่า เรายังไปต่อได้นะครับแล้วค่อยเรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาดที่ผ่านมา ปรับโปรแกรมใหม่ได้นะครับ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน โอเคเนาะ2เรื่องนะครับจะได้ไม่เกินเวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเคอร์ฟิวเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะ โอเคขออนุญาต ไป Q&A แล้วกันนะครับดูที่คำถาม เพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยสรุปอีกทีนึงเดี๋ยวกลับไปที่คำถาม ทีละอันย้อนนะครับรวมจะได้ทักทายทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ทักทายหมดคุณสรุตา ว่าอยากลด น้ำหนักสัก12โลทำยังไงก็ทำตามสูตร ไม่ใช่สูตรสิทำตามแนวทางในเพจนะครับ ลดความอ้วนแบบ สาย F ของเราพื้นฐานคือ ลด IF Intermittent Fasting นะครับหรือ if หรือต่างๆหรือ fasting นะครับหยุดทานต่อเนื่องให้ได้ประมาณสัก 14-16 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ ลดการกินจุกจิก นะครับ เดี๋ยวผม วันนี้ผมว่าจะเขียนโพสต์อันนึงคือ ที่ตรงข้าม สูตรเพิ่มน้ำหนักแน่ทำยังไง สูตรลดน้ำหนักมีคนเขียนเยอะสูตรเพิ่มน้ำหนักเป็นยังไงแล้วถ้าอยากลดทำยังไงก็ทำตรงข้ามกับเพิ่มน้ำหนักเดี๋ยวรอดูคืนนี้เดี๋ยว ถ้าตอบคำถามลูกเทนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเขียนนะครับ ลองไปดูเนาะเดี๋ยวขอไอ้ที่ว่าถ้าเริ่มยังไงนี่เดี๋ยวไปตามในเพจได้นะครับมีที่ตรงยูนิตหน่วยเรียนรู้นะครับตรงสารบัญอะไรต่างๆนะครับ คุณไมเดียถามว่า หญ้าหวานทานได้ไหมก็ทานได้ครับ ก็ไม่มีแคลเนาะหญ้าหวานน้ำตาลอิลิตต่างๆนะครับ ก็ทานได้เป็นเครื่องปรุงชนิดหนึ่งแต่รสชาติผมว่า คือถ้าเอาถึงถ้าเรามองว่าไดเอทแบบ happy เรายังอีกต่อไปถ้าเรายังชอบความหวานอะคือถ้า